สวัสดีครับ ผมกราบเท้าพ่อท่านหีต คลิปนี้ก็มาทำหน้าที่แทนแอดมินบีครับ นำเสนอประวัติที่มาของพระปิดตาเนื้อว่านชุดพิเศษ ช่วงปีใหม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์โกกีสั้นๆ มีที่มาที่ไปอย่างไร ไปติดตามฟังกันครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ป้า อยากรู้เกี่ยวกับประวัติของ อะไรนะพระปิดตา
ครับ
พระปิดตาเนื้อว่านที่เป็นพิมพ์
นะว่า ขนมเปี๊ยะ
อะไรนะพิมพ์ขนมเปี๊ยะพิมพ์ขนมเปี๊ยะนี่คือกลาย
ขนมเปี๊ยะ
เป็นบีเรียกเองใช่ไหม เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์พิเศษใช่ไหมป้าพิมพ์
ใช่พิเศษ
พิเศษที่มันไม่ใช่พิมพ์เดียวกับพระปิดตาเนื้อตะกั่วใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นพิมพ์อะไรอะป้า
เป็นพระปิดตา
ขอมันซิ่งหลายนิดนะ
เป็นพระปิดตาปิดทวาร
อ๋อมหาอุดใช่ไหมป้า
อ่า ใช่มาอุด
พระปิดตามหาอุดเป็นพิมพ์มหาอุดพิมพ์นี้ได้มาจากไหนอะคะ
พิมพ์นี้ได้มาจากวัดควนขี้ดินจ้ะ
วัดคุณที่ดินของ
ของ
ที่ไปเอา
ไปเอาเงินยวงมา
เงินยวงอ๋อ
ที่ท่านที่วัดเจ้าวาดวัดควนที่ดินท่านให้เงินยวงมาแล้วก็ให้พิมพ์นี้มาด้วย
อ๋อ
ให้พิมพ์มาด้วย
และป้าสร้างเนื่องใน โอกาสอะไรคะ ชุดนี้
ก็ กะว่า ทำไว้บรรจุที่ใต้ฐานพระบูชา
พระบูชา
9 นิ้ว
9 นิ้ว อ๋อลงมันปูรุ่นเซยิต72 ปี
ใช่
โคท่านหีบ
ใช่
แปะไว้ใต้ฐานที่ทุกองค์หรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะที่ฝังตะกรุดโผ
กะว่าจะฝังไว้ทุกองค์
ฝังไว้ทุกองค์อ๋อ
9 นิ้วทุกองค์
9 นิ้วทุกองค์อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็พอดีมันนึกดูอีกทีกลัวว่ามัน
หลุดเนอะ
จะหลุด เพราะว่าถ้าเราฝังเหมือนฝังใน เนื้อตะกั่ว และ อันนั้นฝังไว้ข้างในเลย
อ๋อ
ผมใส่ถุงซิปแล้วก็ฝังไว้ข้างในแล้วก็เทปูนทับ
อ๋อ ภายในของพระปิดตา9 นิ้วจะมีพระปิดตาเอ้ยภายในของพระบูชา
บูชา9 นิ้ว 5 นิ้ว
9 นิ้ว ทั้ง5 นิ้วก็มีด้วย
5 นิ้ว5 นิ้วก็มี9
อ๋อ
นิ้วก็มี
มีพระปิดตาเนื้อตะกั่วฝังอยู่ข้างใน
ปิดตาเนื้อตะกั่ว องค์หนึ่งก็หนึ่งองค์
อืม
แล้วก็มีเส้นเกศาแล้วก็มีเล็บของท่าน
มีเล็บด้วยอืม
แล้วก็มีอันนั้นด้วยนะ
อ่า
กระเบื้องโบสถ์
กระเบื้องโบสถ์โบราณ
กระเบื้องโบสถ์โบราณแล้วก็
ผ้าจีวร
ผ้าจีวรใช่
อ๋อ โอ้ค่ะ
ฝังไว้ข้างใน
อ๋อแล้วมีแต่ว่าก็เลยยังขาดผ้าเนื้อว่านฟ้าเลยจะเอามาแปะ
เนื้อว่านกะ เนื้อว่านนี้ผมกะว่าจะใส่9 นิ้วแล้วก็แปะไว้ข้างใต้
ข้างท้าย
ข้างใต้คือว่าให้เห็นเลย
ที่อุดไว้ อ๋อ
ให้เห็นเลยแต่ว่ามานึกอีกทีกลัวว่า เคยแปะและแปะไป องค์สององค์อ่ะแปะแล้วมันหลุด
อ๋อ
แล้วก็เลยไม่เลยล้มเลิกกันนั้นไป
ไม่ได้แปะก็คือว่าเนื้อว่านของชุดนี้ก็คือเป็นเนื้อว่านเป็นมวลสารเดียวกับพระปิดตาเนื้อว่านปี2528
ใช่ เนื้อเดียวกัน
อืม เนื้อเดียวกันเลย
เนื้อเดียวกัน
ก็เท่ากับว่าอาจารย์หีตปลุกเสกปี2728นั้นรอบนึงไปแล้ว
ใช่
แล้วทีนี้พอป้ามา
พอเสร็จแล้วก็ ปลุกเสกไปเลย
อ๋ออ๋อพอป้าทำพิมพ์เสร็จให้อาจารย์ปลุกเสกอีกรอบก่อนอีกครั้งเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ปลุกเสกแล้วก็ตอนที่ว่าอาจารย์ปลุกเสกรูปหล่อบูชา ป้าก็
เอาเข้าพิธีอีก
เข้าพิธี
อ๋อ แรงมาก
ก็ทุกครั้งที่ว่ามีก็ตั้งแต่เหรียญรุ่นหนึ่งก็เหมือนกันตอนที่ท่านปลุกเสก
อ๋อ ค่ะ
ผมก็จะเอาจะขนไปจะใส่รถไปว่าจะเอาไปให้อาจารย์ปลุกเสกร่วมกับ พระปิดตาปี24อาจารย์เอาไม่ต้องแล้ว พอแล้ว
<laughs> ท่านบอกรุ่นแรกนี้ท่านจำวัดไม่ได้แล้ว
เอ อ
<laughs> เดี๋ยวท่านไม่ได้จำวัดอีก
พอแล้วแกบอ กอันนั้นเต็มที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มาสร้างไอ้ปี28ก็ ป้าก็เอาปิดตาเนื้อปี224เนื้อตะกั่วนี้ไปเข้าพิธีด้วย
อ๋อ
ไปเข้าพิธีด้วย
ถ้าพิธีในเนื้อว่านปีสอง
และก็อีกครั้งหนึ่งที่ปี31
อืมปี 31
31ที่เข้าพิธี
ค่ะ
31เซยิตของท่านนะ
ค่ะใช่ค่ะ31
ป้าเห็นว่าเป็นเซยิตและเป็น รอบๆของอาจารย์นะ ก็เลยมีทั้งพระปิดตาทั้งเนื้อตะกั่ว
เนื้อว่านตะกรุดด้วยไหมคะ
ทั้ง
ตะกรุดทุกอย่างเลย
ขนไปเพียบเลย
อ๋อยกเว้นเหรียญรุ่นแรกเหรอ
ยกเว้นเหรียญรุ่นแรก
เพราะว่าท่านเอ่ยปากไว้แล้ว
<laughs> ใช่
ว่ารุ่นนี้เว้นไว้
แกบอกไม่ต้องแล้วนั้นเนี่ยแกบอกเต็มที่แล้ว
เออเออเออ แล้ว
นั่นแหละ
แล้วทำไม รุ่นนี้ที่เป็นรุ่นพิมพ์ปิดทวารมหาอุดมันจะมีทั้งแบบตัดขอบแล้วก็ไม่ตัดขอบ
มันบางทีเนื้อว่านมันน้อยน้อยก็เลย
ใช่ไหม
ขอบมันน้อย
อ๋อ
คือว่าเราพิมพ์ทีแรกกันนะเราก็กะไม่ถูก
อ๋อ
ว่าต้องใช้เนื้อว่านเยอะไหม ก็เลย ใช้เนื้อว่านน้อยมันปีกมันเลยมีน้อย
อ๋อ
ก็เลยมาเพิ่มเนื้อว่านให้เยอะขึ้น แล้วเราจะได้มีปีกขึ้นเยอะ
อ๋อ จะได้มีปีกเยอะขึ้นแต่แบบที่มีปีกนี่ป้าไม่ได้ตอกโค้ด
ไม่ได้ต่อโค้ดเพราะว่าไม่กะว่าจะเอา
จะแปะ
จะแปะไว้ข้างใต้ไง
อ๋อ
ก็เลยไม่จำเป็นต้องตอกโค้ด
เออใช่ใช่ แล้วที่แต่ตอนนี้โค้ดก็ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
<laughs> ทำไม่ได้
ไม่มีเอามาต่อก็ตอก
แต่ ก็คือว่าเนื้อเดียวกันแน่เนาะ
เอามาต่อก็ตอกไม่ได้แต่ต่อก็แตก
แตกอืม แล้วที่เป็นองค์เล็กๆที่ตัดปีกไปแล้วอะองค์นั้นได้ตอกโค้ด
ได้ตอกใช่
อ๋อคือองค์นั้นป้าตั้งใจสร้างให้ลูกให้หลานค่ะ
อันนั้นสร้างไว้
ไม่ได้กะไม่ได้จะแปะใต้ฐานใช่ไหม
ต่างหากไม่ ได้แปะใต้ฐาน
รวมแล้วกี่องค์อะป้าพิมพ์นี้ทั้งที่มีปีกไม่มีปีกอะ
ก็ประมาณ50-60 องค์นะ
ประมาณ50-60ไม่เกินนี้เนาะ
ประมาณนี้อ่ะ
เพราะว่าตอนจริงๆพระปิดตารุ่นแบบ9 นิ้วนี่กี่องค์แล้วนะป้า
50 องค์
90 องค์
50
50 องค์อ๋อ อ๋อ50 องค์ป้ากะสร้างแปะไว้ก็เลยได้ประมาณ50องค์แต่ว่ามีแบบตัดปีกด้วยไว้ให้ลูกให้หลานนะเนาะ <laughs> อืมแล้ว เดี๋ยวไหนอ่ะก็ยังมีแบบพิเศษอีกเยอะนะป้าใช่ไหม
ใช่
ตะกรุดชายธงดอกใหญ่
ใช่
ดอกใหญ่เลย
ตะกรุดชายธงดอกใหญ่แล้วก็มี ตะกรุดโคนอะไรพวกนี้
สุดโทนอ๋อเออเออ แล้วก็ ป้าก็เอามาสอดผ้าจีวรให้ลูกให้หลาน
ใช่
<coughs> ได้ทำกัน แล้วก็ มีคนถามมาเหมือนกันนะเพราะว่าคราวที่แล้วมีลงลูกตะกรุดตะกั่วอวนลูกใหญ่
อืม อ่า
ลูกใหญ่
ใช่อันนั้น
ก็อันนั้นพิธีเดียวกัน
ตอนไป เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นไปซื้อมา
ลูกใหญ่
ก็ไม่รู้ว่ามีลูกใหญ่ติดมานะก็ไม่รู้ตอนมาล้างเนี่ยก็เจอมีอยู่แค่3
อ๋อ เจอ
ลูก
สามลูกโอ้
3 ลูก
ตอนนี้อยู่ไหนนะคะ
ก็มีลูกหนึ่งพี่ชายขอไป
อ่า
แล้วก็เหลืออีก2 ลูก ก็ลูกขอไป
<laughs>
ที่ผมหมด <laughs> มี3 ลูกแค่นั้นครับ
เออมีสามลูกหมดแล้วค่ะก็ได้ต่อโค้ดอะไร
ต่อโค้ดเต็มหมดเพราะว่าลูกมันใหญ่เราในที่เราตอกได้เต็มที่ไง
เต็มเลย เต็มที่เลยอืมอืมไม่ต้องตัวแตกเนาะ
ตอกกันเมามันเลยนะตอกกัน
เอออาจารย์ได้จานบ้างไหมอาจารย์ได้จาน
อันนั้น ไม่ได้จาน
ไม่ได้จานเนาะ
ไม่ได้จาน
อ๋อ
ส่วนมากลูกตะกรุดไม่ค่อยได้จาน
อืม
เพราะว่ามันเยอะ
แล้วยัง
ก็เลยไม่ได้จาน
แล้วมีแบบพิเศษอะไรอีกไหมป๊า ที่นึกออก ความจริงป๊ามีเยอะ <laughs> แบบพิเศษป๊ามีเยอะแต่ไม่ยอมบอก ไว้ให้ลูกให้หลานนะป้าเนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วค่ะ แล้วถ้างั้นเดี๋ยวเนื่องในโอกาสวันปีใหม่
จ้ะ
ป้าให้พร
นะขอ
FC หน่อย
เนื่องในโอกาสปีใหม่นะ
อวยพรนิดนึง
ขอบุญบารมีของพระท่านหี ช่วยปกปักรักษา ลูกหลาน ที่เคารพนับถืออาจารย์อยู่ ขออาจารย์ช่วยติดตามคุ้มครอง ทุกท่าน ที่เป็น คนที่เคารพนับถือท่านอยู่ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง มี ทำงานเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ก็ขอให้ได้ดีได้เลื่อนขั้นขึ้น และถ้าทำมาค้าขายก็ขายดิบขายดีเงินทองไหลมาเทมาครับ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะป้า
จ้า
ป้าขอให้แข็งแรงด้วยนะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
พระปิดตาเนื้อว่านชุดพิเศษ พิมพ์มหาอุดนี้สร้างช่วงปลายปีพ.ศ. 2530 โดยมีเนื้อมวลสารเนื้อว่านผ่านพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังโดยพ่อท่านหีตวัดเผียนทุกขั้นตอนการสร้างตั้งแต่การขึ้นไปหาว่านบนเขาซึ่งพ่อท่านหีตเป็นผู้นำทางขึ้นไปเก็บว่านวิเศษ ว่านมงคลด้วยตัวเอง หลังจากได้ว่านมาแล้ว โกกีได้นำไปล้างและหั่นเป็นแว่นๆพ่อท่านหีตได้นำว่านที่หั่นเป็นแว่นๆมาลงยันอักขระและการปลุกเสกทุกชิ้นจากนั้นโกกีก็ได้นำไปตากจนแห้ง พ่อท่านหีตได้ปลุกเสกว่านที่แห้งแล้ว ซ้ำอีกรอบก่อนนำไปบดละเอียดให้เป็นผงปลุกเสกผงว่านนี้อีกรอบ ก่อนนำไปผสมกับมวลสารศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เช่นผงอิทธิเจพ่อท่านอินพ่อท่านพรหมผงพุทธคุณพ่อท่านคงผงพุทธคุณพ่อท่านหีตเส้นเกศาพ่อท่านหีต และมวลสารศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากกว่า108ชนิดได้มาเป็นผงพระและพ่อท่านหีตก็ปลุกเสกพระชุดนี้อีกรอบก่อนจะนำไปพิมพ์เป็นพระปิดตาเนื้อว่านและเข้าพิธีปลุกเสกโดยพ่อท่านหีตวัดเผียนอย่างเข้มขลัง จะเห็นได้ว่าเฉพาะเนื้อมวลสารก็เข้มขลังด้วยพุทธคุณที่พ่อท่านหีตลงไว้อย่างต่อเนื่องทุกขั้นตอน พระปิดตาเนื้อว่านพิมพ์พิเศษมหาอุด มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อจะนำมาแปะที่ใต้ฐานรูปหล่อพระบูชาเนื้อทองแดงลมมันปูขนาด 9 นิ้วซึ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นแซยิด 72 ปีพ่อท่านหีตวัดเผียนในวันที่ 18 มกราคม 2531 หลังจากโกกีได้นำมวลสาร ผงพระมาสร้างเป็นพระปิดตาเนื้อว่านพิมพ์พิเศษมหาอุดนี้ โกกีได้นำไปให้พ่อท่านหีตปลุกเสกก่อน และก็ได้ปลุกเสกอีกครั้งพร้อมกับวัตถุมงคลรุ่นแซยิด เรามาย้อนวัตถุมงคลรุ่นแซยิด 72 ปีพ่อท่านหีตวัดเผียนกันอีกครั้งว่ามีอะไรบ้าง วัตถุมงคลรุ่นแซยิด 72 ปีพ่อท่านหีตวัดเผียนออกให้บูชาเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2531 มีทั้งหมด 4 รุ่น 1. รูปหล่อหุ่มเฉียง รุ่นนี้แอดมินบีเคยเรียกว่ารูปหล่อหุ่มคุม กราบขออภัย ขออนุญาตแก้ไขรุ่นนี้เรียกว่ารูปหล่อหุ่มเฉียง มี2เนื้อคือ เนื้อเงิน จำนวนการสร้าง 72 องค์ ตอกหมายเลข 01 ถึง 72 และเนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง 1,000 องค์ 2. รูปเหมือนสังคติก้นถ้วย หรือรุ่นไพรีพินาศใหญ่มี2เนื้อ เนื้อเงินจำนวนการสร้าง 72 องค์ และเนื้อนวโลหะจำนวนการสร้าง 144 องค์ 3. เหรียญรุ่น 2 มีทั้งหมด 5 เนื้อ ได้แก่ 1. เนื้อเงินจำนวนการสร้าง 72 องค์ 2. เนื้อตะกั่วลงถม จำนวนการสร้าง 72 องค์ 3. เนื้อทองแดงชุบทองจำนวนการสร้าง 72 องค์ 4. เนื้อทองแดงรมดำจำนวนการสร้าง 5,000 องค์ 5. เนื้อทองแดงกะไหล่ทองแดงจำนวนการสร้าง 5,000 องค์ 4. รูปเหมือนพระบูชาเนื้อทองแดง ลมมันปู มี2ขนาด คือ ขนาด 5 นิ้วจำนวน 200 องค์ ขนาด 9 นิ้ว สร้าง 50 องค์ คัดออกมาจำนวน 16 องค์ โดยไม่ได้เรียงหมายเลข เพื่อนำมาฝังตะกรุดโผล่3กษัตริย์ คงเหลือที่ไม่ได้ฝังตะกรุด 34 องค์ มีเพื่อนๆหลายท่านทวงถามเรื่องหนังสือประวัติรวบรวมวัตถุมงคลของพ่อท่านหีต ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงที่ล่าช้า ความยากอยู่ที่การรวบรวมวัตถุมงคล อย่างที่ทราบกันดีว่าโกกีคุกคีกับพระอาจารย์หีต ร่วม10 ปี และมักจะทำชุดพิเศษเก็บไว้ให้ลูกหลานมากมายหลายรุ่น แอดมินบีก็จะพยายามรวบรวมมาให้ครบ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ รอกันอีกนิด และแอดมินบีจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ขออนุญาตอัปเดต ภาพงานสร้างวิหารพ่อท่านหีตวัดเผียน ขณะนี้ใกล้เสร็จเต็มที่แล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมสร้างบุญร่วมกัน ขอบารมีพ่อท่านหีตปกป้องคุ้มครอง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้เสมอมา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยาภัยยะสาวารี ยาภัยยะสีวายะ ภัควาพุทธัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ